สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับผมช่อง Gx Too นะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาเอ่อกลางดึกในป่านะครับผม วันนี้เราจะมาดูบ้านผีปอบครับผมนะเป็นบ้านปอบหลังใหม่ที่ผมเอ่อเพิ่งได้มาเจอนะครับทุกคน แล้วก็สถานที่ตรงนี้เอ่อยืนยันรับประกันว่าเป็นที่ที่ปอบมาหลบอาศัยอยู่นะครับ เพราะว่าผมเคยเข้ามาแล้วเจอปอบครั้งสองครั้ง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมถ่ายเป็นคลิปสั้นนะครับผมนะ ไม่ได้ลง YouTube ให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจด้านในกัน ตื่นเต้นเหมือนกันพี่นะครับ เพราะว่าปอบตัวนี้หน้าตามันน่ากลัวมาก แล้วก็มันครั้งที่ผมเจอมันโอ้โห มันกินของดิบ แล้วเลือดคือเต็มปากมันเลยอะสยองเลยพี่นะ แต่ว่าแบบนี้ถ้าเราเจอเราก็จะไม่เข้าใกล้นะครับผมนะ เราถ่ายดูห่างๆนะ ถ้ามันวิ่งชาร์จเราเราจะได้วิ่งหนีได้นะครับ ไปเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปสำรวจด้านในกันเลยดีกว่า เราแวงหลังมากเลยตอนนี้เนี่ย รอบสองข้างทางนี่คือแบบป่ารกทึบนะครับผม เสียงเหมือนมีตัวอะไรแอบดูอยู่นะครับทุกคน เมื่อกี้ดังมาจากข้างในบ้านนะครับ นี่เป็นรอยคราบเลือดทั้งนั้นเลยนะครับผม มีใครอยู่ไหมครับ กลิ่นเหม็นมากพี่ เหม็นสาบเหม็นอะไรมาก ผมจะส่องจากตรงนี้เข้าไปดีกว่า โอเค ตรงนี้ไม่มีนะครับผม ดูให้แน่ใจก่อน เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกันครับ โอเค ปลอดภัย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นเงาคน เมื่อกี้ผมเห็นเงาคน เป็นเงาสีขาวๆอ่ะ เดี๋ยวผมรีบสำรวจแล้วก็รีบออกดีกว่า เดี๋ยวเข้าไปสำรวจในห้อง ที่ผมมาแล้วผมเจอเป็นลิ่มเลยพี่ ขอไปสำหรับคนทานของทานข้าวด้วยนะนี่ นี่มันเป็นลิ่มเลือดทุกคนนี่ ปอบมัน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 นั่งตรงชักโครกอะแล้วมันกินสดๆเลยนะครับ ผมจะปิดแฟลชนะ ตอนนี้มันเหมือนว่าแน่นอนพี่มีปอบมีอะไร อยู่บริเวณบ้านนะครับผม นะยังไงผมจะปิดแฟลชแล้วเราจะลองอยู่เงียบๆดูกันนะครับ มีเสียงเหมือนกิ่งไม้ตกนะครับ ทุกคนได้ยินปะ โคตรน่ากลัวเลย เมื่อกี้ทุกคนเจอปะ ตอนที่ผมปิดไฟ มันเหมือนมีคนใส่ชุดสีขาวๆเดินเข้าไปในกุฏิ เดินเข้าไปในบ้านร้าง เกือบหยุดหายใจพี่ใจเต้นตุบๆเลยเมื่อกี้ อาจจะเป็นเจ้าของเสียงนะที่เดินเข้าไปอ่ะ เฮ้ย ไม่เจอใครเลยพี่ ผมไม่เจอใครเลย แต่มันมีเสียงเหมือนคน เคาะ ไอประตูนะครับผมประตูสแตนเลส เฮ้ย เหมือนมีหัวใครโผล่มาจากทางหน้าต่างทุกคน เราจะดูแบบไกลๆนะจะไม่เข้าใกล้ระยะประชิดนะครับ เฮ้ย หาย ต้องการอะไร มึงห่วงบ้านเหรอ สุดท้ายยืนมันอย่างกับค้างคาวอ่ะพี่ ไอ้พวกนี้มันก็ไม่ต่างจากค้างคาวนะพี่นะมันหากินตอนกลางคืนนะ ตอนกลางวันเนี่ยมันนอนนะแต่ผมเข้ามาตอนกลางวันบางทีผมก็ไม่เห็นในตัวนี้ ผมว่าบางทีมันอาจจะแอบไปนอนในป่าตอนกลางวัน กลางคืนมันก็กลับมานี่ ผมไม่อยากจะแย่มันเยอะนะ วันนี้ก็ไม่ได้มาตัวเปล่าพี่เอาของมาให้มันด้วย แป๊บนึงนะเอาของในกระเป๋าก่อน แดกไม่แดกเรื่องของมึงอะเอามาให้ ให้มันเลือกเอาพี่มันจะกินหรือไม่กินนะครับผม ของคาวนะพี่นะนี่ ใจเย็นๆนะผมมาดีนะ เราค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันดีกว่ามั้ง มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่า ไม่เหม็นที่ผาย ผมจะบอกให้นะทุกคนนะปอบเนี่ยคือ ดุ แทบจะดุที่สุดในบรรดาผีแล้วนะครับ ผีปอบเนี่ยแทบจะดุที่สุดในบรรดาผีแล้ว และฤทธิ์เขาเยอะมาก นะครับ ที่เขาเป็นปอบเนี่ยเกิดจากการที่ เออเขาอาจจะผิดครูนะครับผมนะแล้วก็ของเข้าตัว นะครับ หรืออาจจะโดนการทำคุณไสยอะไรจนเขาบ้าเขากลายเป็นปอบก็เป็นไปได้นะครับผม แต่ปอบอะตามสัญชาตสัญชาตญาณเนี่ยเขาจะชอบกินของดิบ ใจเย็นนะผมมาดีเด้อ ไม่ต้องกลัว ถ้าอยากกินก็มาเอาไปเลย ผมมาดี ผมมีแต่ให้ทั้งนั้นแหละ ถ้ารู้จักกับผมไว้อะ ป้า ป้าชื่ออะไรอะ บอกชื่อกับผมได้ไหม ถ้าหิวก็เอาไปกินได้นะ ผมยังไม่มีตังค์ซื้อไก่ให้นะ ถ้ามีตังค์ซื้อไก่เมื่อไหร่เดี๋ยวเอามาให้เป็นตัวๆเลย ปอบเขินนะพี่นะ ปอบอาจจะเขินไม่กล้ากิน ผมหลบก่อน หลบแอบดูก่อน ถ้าเราจ้องเขาเขาอาจจะไม่กล้ากินนะ อ่ะเราจะแอบแอบอย่างนี้ ดูจะออกมากินไหม แหมอยากให้ อ่าผมไม่มอง ผมไม่มอง ไม่ต้องอายหรอก กินไปเถอะ ผมเข้าใจ ผมเจอมาเยอะแล้วผีอะ ปอบมันขี้อายพี่ จะหยิบก็ไม่กล้าหยิบนะ ปอบมันขี้อายนะพี่นะ ในครั้งแรกเลยที่ผมเอามาให้มันกินอะ ไปแล้ว เอาไปแล้ว เฮ้ย ปอบตัวนี้มันไม่ค่อยดุเท่าไหร่พี่ แกล้งสนุกดีนะ ปอบตัวนี้ ปอบดุเกินก็น่ากลัวนะพี่นะ เล่นกับมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ อืม โอ้โห อือหือ ดูดเข้าไปนะน้ำน้ำคาวดูดเข้าไป มันเหม็นคาวนะพี่ในพวกเนี้ย ผมจับเมื่อกี้โอ้โหกลิ่นเหม็นมาถึงมือผมเนี่ย โอ้จะอ้วก โอเค วันหลังเดี๋ยวหาของดีๆมาให้มันกินดีกว่า วันนี้พอแค่นี้เถอะพี่ แต่ว่าเรารู้แล้วว่า ผมรู้แล้วว่าปอบมันกบกบดานที่ใหม่พี่ มันมีปอบหลายตัวนะครับผม โอเค วันนี้เรารบกวนปอบแค่นี้แหละ ทุกคนครับเดี๋ยวมันจะดึกแล้วก็มืดไปกว่านี้นะอันตรายด้วยนะครับผมนะก็ วันหลังผมอาจจะเอาไก่เอาอะไรมาให้มันกินนะ แต่ว่าไอ้ของคาวที่ผมยื่นให้มันน่ะโอ้โหมันกินได้ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับทุกคนเหม็นมากแค่ผมจับยังเหม็นเลยนะครับผม มันคืออะไรของหมูของวัวสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่ยังไงก็ อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณกันในการรับชมด้วยนะพี่นะมันอาจจะเป็นแค่คนสติไม่ดีหรืออาจจะเป็นปอบก็เป็นไปได้นะครับผมนะยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงกันนะพี่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อยากให้ผมมาที่นี่อีกครั้งหน้าผมจัดให้พี่นะครับบอกผมได้ให้ผมมาอีกแต่ผมมา โอเคพี่ผมขอเดินทางกลับบ้านก่อน นะครับ